วันนี้มีเคล็ดลับดีๆจากหมอทางเดินอาหารมาฝาก ห้า สิ่งที่หมอทางเดินอาหารอยากให้คุณทำในปีใหม่นี้ ข้อที่หนึ่งนะครับ ทานอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตมากกว่าไขมันอ่าหลายท่านงงครับงงว่าทำไมต้องทานอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตมากกว่าไขมัน แต่ท่านจะเข้าใจว่าควรจะทานอาหารที่เป็นไขมันมากกว่าคาร์โบไฮเดรต อย่างเช่นคนที่ทานเป็นพวกคีโต ketogenic diet เนี่ยก็ต้องกินไขมันมากกว่าคาร์โบไฮเดรตน้อยๆนะครับแต่ทางกลับกันเนี่ยเราพบว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของลำไส้เช่นเป็นภาวะลำไส้แปรปรวนเนี่ย คำแนะนำคือควรจะทานอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตในรูปของเชิงซ้อนเช่นเป็นพวกไฟเบอร์ นะครับมากกว่าอาหารที่เป็นไขมันแล้วก็เป็นน้ำตาลเนื่องจากมีการทานอาหารแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า low FODMAP ก็ได้แก่พวกการทานอาหารที่หลีกเลี่ยงพวกน้ำตาลนะครับนมแล้วก็ไขมันต่างๆก็จะทำให้ลำไส้เนี่ยเราดีขึ้นข้อที่สองก็คือเราไม่ควรทานอาหารเย็นเนี่ยล่วงเลยเวลาไปถึงตอนค่ำจะทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของกรดไหลย้อนเนี่ยตามมานะครับข้อที่สาม เราควรจะต้องสังเกตอาการของมะเร็งลำไส้ อาการอะไรล่ะที่จะบ่งชี้นะครับว่าเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของมะเร็งลำไส้ได้ ก็คือถ่ายผิดปกตินะครับมีท้องผูกสับท้องเสียมีถ่ายเป็นเลือดนะครับมีเบื่ออาหารน้ำหนักลดสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะต้องสังเกตและที่สำคัญคือเมื่อไหร่ที่เราอายุ สี่สิบห้า ปีเราควรจะต้องไปตรวจหาเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่เพราะว่าตอนนี้เกณฑ์เปลี่ยนนะครับจาก ห้าสิบ ปีเป็น สี่สิบห้า ปีข้อที่สี่ เราควรจะต้องออกกำลังกายมากขึ้นการออกกำลังกายเป็นการช่วยขยับลำไส้ทำให้มีการกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้จะทำให้การย่อยอาหารของเราการขับเคลื่อนของลำไส้เป็นไปได้อย่างดีนะครับข้อที่ห้าควรจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็น processed food เช่นการใส่พวกสารปรุงแต่งต่างๆในอาหารการใส่พวกน้ำตาลเทียมนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้แบคทีเรียในลำไส้เนี่ยเจริญผิดปกตินะครับนั้นห้าเคล็ดลับของคุณหมอทางเดินอาหารที่จะฝากเอาไว้สำหรับทุกท่านเอาไปปรับใช้จะทำให้ระบบทางเดินอาหารระบบลำไส้ของหลายท่านเนี่ยดีขึ้น อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วติดตามข้อมูลดีเหล่านี้จากเพจหมอเดียย้อนวัยไม่ใช่ศัลยกรรมนะครับ แล้วกลับมาพบกันครับขอบคุณครับ